เปิดศักราชใหม่หนังไทยเรื่องแรกรับปีใหม่แสนสนั่นพันสั่นสู้ ได้ฤกษ์ขึ้นสังเวียนชก 9 มกราคม 2568 พิง ลำพระเพลิง นำทัพนักแสดงจัดรอบกาล่าพรีเมียร์แบบติดแกลม แถมความฮาจนหน้าสั่นเปิดเวทีมวยสุดแกลมกลางพารากอน รับรอบกาล่าพรีเมียร์ภาพยนตร์คอมเมดี้สุดฮาประเดิมเรื่องแรกต้อนรับปี 2568 กับเรื่องแสนสนั่นพันสั่นสู้ อำนวยการสร้างโดย 8,000 สตูดิโอ และดำเนินงานสร้างโดยบริษัทดรีมอะฮอลิกจำกัด การันตีความสนุกมุกตลกโบ๊ะบะไม่มีอ่อมโดยพิง ลำพระเพลิง ที่คัมแบ็กกลับมากำกับและเขียนบทภาพยนตร์อีกครั้งในรอบ 7 ปี พร้อมขนทัพนักแสดงและแขกมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ณ Infinity Hall ชั้น 5 พารากอน ซีนีเพล็กซ์ ศูนย์การค้าสยามพารากอน เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา
วันนี้ดีใจมากๆเลยนะครับ ที่เห็นสื่อมวลชนมากันหนาตามากๆ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณแทนนักแสดงด้วยที่แบบว่า ดีใจนะครับ อยากจะให้ผลงานการแสดงของพวกเขาเนี่ยได้ออกไปสู่สายตาของประชาชนชาวไทยจริง ๆ เป็นหนังไทยเรื่องแรกของปีนะครับ ที่เปิดปีด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะนะครับ ขอบพระคุณสื่อมวลชนนะครับ ที่มาช่วยกันกระจายข่าวครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้มันเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับคนสู้ชีวิตครับ เป็นเรื่องของคนที่ไม่ยอมแพ้ เป็นเรื่องของคนที่รู้สึกว่า เอ้ยชะตาชีวิตมันไม่แน่นอนนะ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ครับ ผมว่ามันคล้ายๆกับเรื่องของพวกเราทุกๆคนในยามนี้นะครับ เราทำงานอยู่บนความเวิ้งว้างเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะแบบได้รับอีเมลให้ Early Retire แต่ถ้าตัวละครของผมเนี่ยมันยังสู้มาได้เนี่ยผมเชื่อว่าเราทุกคนสู้ได้นะครับอ่ะพี่ยัดช่วยขายของหน่อยกูเหวอแล้ว
<laughs> มันมาเกี่ยวอะไรกับแพนด้าคะแพนด้ามันมาเข้ามามีส่วน
อ๋อ
บทบาทยังไง
เหวอคู่
แพนด้าเกี่ยวยังไงพี่
ตอนแรกเหวอคนเดียวมันเหวอสองคน
อยากจะให้ไปหาคำตอบในโรงภาพยนตร์ครับคือมันมี
อ่า
trick ที่อยู่ในคำตอบที่เป็นแบบว่าถ้ามันบอกเนี่ยมันจะ spoil เนื้อเรื่อง ก็เลยไม่อยากบอกครับผม
อืม อ่าพี่พิหารมันมีความเป็นกลิ่นอายเหมือนของแสบสนิทเมื่อแบบภาพยนตร์
ผมตอบเองเนี่ยเดี๋ยวสื่อมวลชนอาจจะไม่สบายใจดูฟังเด็กผมตอบดีกว่าครับพี่ยัดมันมีกลิ่นอายของแสบสนิทไหม
เขาถนัดขวาแน่เลยผมว่า ฝั่งนู้นเขาไม่แวะเลยครับผมมีแน่นอนครับใช่ไหมพี่หรือบอกไม่ได้
ใช่ บอกได้บอกได้
อ๋อบอกได้ครับ
บอกได้
มีครับมีครับมีครับ
คือเนื่องจากมันเป็นคนเขียนบทคนเดียวกันนะครับมันก็เลยใช่มันก็เลยคงหนีกันไม่พ้นแต่ว่ารับรองได้ว่าเรื่องราวมันจะไม่ซ้ำกันมุกตลกมันจะไม่ซ้ำกันถ้าผมพูดคนเดียวเนี่ยอาจจะไม่เชื่อเดี๋ยวดูเด็กผมนะครับ
ก็คือพี่เอง ถนัดซ้ายด้วยค่ะตอนเนี้ย
อ่ะ เราเห็นนักข่าวรอยเตอร์มากันเยอะเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าไอ้พูดไทยจะไปไม่ถึงคนต่างชาติอ่ะเรื่องนี้เกี่ยวกับแสบสนิทไหม ฝากถึงนักข่าวรอยเตอร์ด้วยครับ
Hello, it's break hammer tie and horse break four and a summer race and had a strike break now time of free nice day.
อ่ะแปลด้วยค่ะแปลด้วยค่ะ
โอ้โหเอาซะท้อเลย เรื่องนี้ก็มีกลิ่นที่เป็นแสบสนิทครับ แต่ว่าจะมีความแตกต่างที่เป็นการกำกับของพี่พิงที่ต่างกัน มีความละมุนอะไรที่แตกต่างกัน
And the four and the nine and the come steak bro and the hot tie together 4 9.
And the four
เฮ้ย
โอ้ยใครจะไปแปลได้ โอ้ย
นี่ก็สะกิดไม่เลิกเลย
เข้าเมื่อไหร่ภาษาอังกฤษเข้าเมื่อไหร่
ฮะ
เข้าเมื่อไหร่
Hand break out and had a spy.
ก็เข้าวันที่ 9 มกราคมนะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ครับผมมันไม่ได้พูดอย่างนี้หรอกครับ แต่ว่าผมอยากบอกครับผม
เอาก่อนเราในฐานะนักแสดงแค่ตรงเนี้ยก็คือก็ขำแล้วอะตอนแสดงเป็นไงบ้าง
Four the five
เฮ้ย โอ้โห top form เว้ย top form
ก็อยู่กันอย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนค่ะ คือไม่ได้แค่หน้าจอที่พี่ๆเห็นนะคะ ตอนกินข้าวตอนพักกองหนูจะหลับไม่เคยได้หลับ ชวนคุยตลอดเลยค่ะ
เออ
อยู่กองมีความสุขค่ะ บรรยากาศสนุกสนาน แล้วก็พี่ๆก็มีมุกใหม่ๆมาขายตลอด แล้วก็อย่างที่บอกว่า คืออาจจะมีกลิ่นอายแต่ว่ามุกใหม่หมด ไม่ได้แบบว่าโฮ้ยก๊อปเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รับรองว่าได้รอยยิ้มกลับบ้านแน่นอนค่ะ
แล้วพี่ชินล่ะคะมาเล่นภาพยนตร์
ครับ ก็
แปลด้วย
แล้วหน้าให้ด้วยนะคือถ้าพูดก็คือแบบดูใช่เลยนะก็จริงๆจริงๆสนุกครับสนุกครับทำงานกับพี่ๆทุกคนคือสนุกมากแล้วก็ตัวละครผมอ่ะจะมีความแบบเป็นไม่เป็นการ์ตูนเท่ากับตัวละครอื่นๆ มันก็เลยแบบเวลาที่ทำงานกับพี่ๆเขาแบบมันจะมีอยู่ซีนที่แบบต้องรวมกับพี่ๆเฟ่ๆสามคนอย่างเงี้ยผมแบบ นี่บอกว่าต้องมีสติใช่ไหมอันนั้นคือเรื่องจริง เพราะว่านอกจากมันจะมีหลาย ๆ edit ที่ไม่ได้อาจจะไม่ได้ใช้ในเนี้ย ซึ่งมันตลกทุก cut ตลกทุกแบบทุก take เลยครับ ก็ผมว่าสิ่งที่พี่พิงเลือกมาในการ edit มาเป็น final เนี่ย คือคัดสรรมาอย่างดีแล้วจากการที่แบบมีหลาย ๆ take ที่ใช้กันนะครับ ก็สนุกครับทุกคนรับรองว่า enjoy แน่นอนครับ เข้าไปดูครับ
อ่ะทักทายหน่อยค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้าง
ตอนนี้บ้านผมซ่อมเสร็จแล้วฮะ
ไม่ใช่ไม่ได้ถามเรื่องบ้าน
ครับผมก็เรื่องนี้ใช่ไหมครับ ต้องบอกว่าสนุกมากๆครับผมเราทำงานกันเต็มที่มากครับ เราตั้งใจจะส่งความสุขให้ทุกท่านจริง ๆ ก็อยากให้ทุกท่านมารับความสุขจากเราไปครับผมนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจครับผมใช่ครับ
ในส่วนของพี่พิงค่ะคาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นไงบ้าง
ก็คาดหวังว่ามันจะไม่ขาดทุนนะครับ คือเราอ่ะไม่อยากให้นายทุนที่เข้ามาทำหนังไทยเนี่ยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยหนังไทยมันไม่น่าสนใจเลย ผมรู้สึกว่าถ้าเรื่องนี้มันทำเงินแบบไม่ขาดทุนเนี่ยมันจะทำให้มีนายทุนเนี่ยสนใจภาพยนตร์ไทยมากขึ้น และถ้ามีเม็ดเงินเข้ามาในอุตสาหกรรมเยอะขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะทำให้พัฒนาวงการอุตสาหกรรมไทยในภาพยนตร์บันเทิงไทยเนี่ยไปสู่สากลได้นะครับ ยังไงก็ช่วยๆกันกระจายข่าวนะครับ ถามว่ากลัวอะไรมากที่สุดก็คือกลัวขาดทุนครับ
เห็นพูดบนเวทีบอกว่าเหมือนจะมีภาคสองเลย
อ๋อ เรามองโลกในแง่ดีครับ อ่ะมึงช่วยหน่อยสิ มีภาคสองไหมมีภาคสองไหม
ครับก็จะมีซับไตเติลขึ้นด้วยครับ แค่ภาค 2 ไม่พอแล้วก็อย่างอื่น
ไม่ใช่ภาคไทยภาคอังกฤษอย่างนั้น
ก็กูจะตอบว่าอะไรดีอ่ะ สามารถ spoil ได้นะครับ
ได้ spoil ได้
ครับก็อาจจะมีแข่งกับ The Fast นะครับ ก็จะมี ครับผมเล่นตลกกันบนดาวอังคารแล้วก็มีใช่ไหมครับก็ครับผม
ไปต่อยมวยกันบนดาว
ฝนตกเป็นแกงไก่อะไรเงี้ยครับผมก็ครับผมก็ สนุกขนาดนั้นครับผม
แต่ผมมั่นใจมากนะครับว่าทุกคนไม่ผิดหวังแน่ๆผมมั่นใจเลยแบบรู้สึกแบบว่านักแสดงเขาเต็มที่จริง ๆ นะครับ ผมแบบภูมิใจมากๆกับนักแสดงชุดนี้ครับ รับรองได้ว่าเรื่องหน้าไม่เจอพวกนี้แล้วครับ
อ่ะพี่พิงฝากหน่อยค่ะภาพยนตร์เข้าวันที่เท่าไหร่อะไร
ยังไงนะครับ ฝากด้วยนะครับ แสนสนั่นพันสั่นสู้นะครับ 9 มกราคมนี้นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ครับ มาเปิดปีด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะกันนะครับ แสนสนั่นพันสั่นสู้ เอ้าโพสท่านักมวยหน่อยสู้ไหม
สู้ สู้
สู้
สู้ไม่สู้
สู้
สู้
ขอบคุณมากๆนะครับสื่อมวลชนขอบคุณ